ลุงก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นแคนดิเดตนายก
ใช่
ก็คือแปลว่าเขานับนี่คือนับว่าวันที่
จากจากที่อ่านในรัฐธรรมนูญน่ะและคุยกับนักกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
คุณสมบัติของแคนดิเดตนายกเนี่ย นับจำนวนสสที่ได้รับเลือกตั้งณวันที่เลือกตั้งนั่นแหละว่าได้สสมากี่คนในวันที่เลือกตั้งหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเรามีสสครบเกณฑ์แล้วเนี่ยเกิดสสเราตายไปหายไป แล้วไม่ครบก็ไม่เป็นไรเพราะวันเลือกตั้งเรามีครบแล้ว
แปลว่าวันนี้มียี่สิบ
เช่นเดียวกันถ้าพรรคไหนเนี่ยวันเลือกตั้งมีไม่ถึงยี่สิบห้าคนไปซื้อเพิ่มมาทีหลังก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ อืม
นับเฉพาะวันเลือกตั้ง
นี่คือกฎ
เข้าใจไหมนี่คือ
เพราะฉะนั้น
นี่คือ
เจตนารมณ์ของ
การลาออกไปของ
กฎหมายพรรคการเมืองใช่ไหมคะ
รัฐธรรมนูญ
คุณธรรมนัสก็ไม่มีผล
หรือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ฮะ
การลาออกไปของคุณคุณธรรมนัสก็ไม่มีผล
ใช่เพราะเรานับเฉพาะวันเลือกตั้งจำนวนที่นับนับวันเลือกตั้ง
ไอ้นี่กฎหมายพรรคการเมืองหรือว่ากฎหมายอะไร
รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญ
กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลย
รัฐธรรมนูญ
แล้วตรงนี้ในส่วนของในส่วนของพรรคพลังประชารัฐถ้ามันเป็นลักษณะนี้ตอนนี้มีการประสานอะไรยังไง เหมือนว่ากับพรรคการเมืองอื่นๆถ้าเผื่อมันต้องเปลี่ยนขั้วหรือว่ามันต้องเปลี่ยนตัวนายก
คือทุกพรรคการเมืองและสสก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะเพื่อหาทางออกให้กับการเมืองของเราที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับก็อยากให้มีการเปลี่ยนตัว
ค่ะ
นายกรัฐมนตรี
นายก
แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่ส่วนจะเป็นพรรคไหนหรือสสกลุ่มไหนบ้างเนี่ย คงยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ตกผลึกนะครับเพราะต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันอยู่
หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้มีใครมาพูดคุยกับพรรคพลังประชารัฐยัง หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้หลังศาลยุติประเด็น
อ๋อก็มีการพูดคุยอยู่แล้วไงทั้งสสทั้งผู้นำการเมืองแต่แต่ละกลุ่มมีการคุยกันตลอดนะครับผมก็คงบอกไม่ได้นะใครคุยบ้างนะก็มีการคุยกันเพื่อหาทางออกให้กับประเทศอ่ะ
อืม อย่างคุณอนุทินเนี่ยก็คือคุณเท้งออกมาแฉว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนแบบว่าส่งสัญญาณมาที่พรรคประชาชนว่าอาสาเป็นนายกเพื่อผ่าทางตันตรงนี้ได้มีการแบบติดต่อพูดคุยกับพลังประชารัฐไหมพอได้ยินข่าวบ้างไหมคะ
ตอนนี้ผมไม่ทราบ เป็นเรื่องของทางพรรคภูมิใจไทยนะ
อืม อืม
แต่ก็เรียนไปถึงพรรคประชาชนนะว่าอยากให้สสและนักการเมืองทุกคนนะช่วยกันหาทางออกให้กับบ้านเมืองของเราด้วยนะครับการอ้างประชาธิปไตยนะแล้วไม่รับฟังเสียงของประชาชนเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่
อืม
ครับมันต้องฟังเสียงประชาชน อะไรถูกต้องอะไรที่ควรทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติให้เดินหน้าไปได้เนี่ยก็ต้องช่วยกันทำ ใช่ไหม
อืม
จะอ้างประชาชนอ้างประชาธิปไตยแต่ว่าไม่คิดถึงความถูกต้องชอบธรรมเลยมันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมรัฐธรรมนูญเขามีกฎเกณฑ์ไว้แล้วว่าเออ อะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรผิดถ้าผิดต้องถูกถอดถอนไปตามกระบวนการนะครับหรือว่าทุกคนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีช่องทางที่เราสามารถหาทางออกร่วมกันได้ เราก็ต้องช่วยกันนะเพื่อช่วยกันทำงานให้พี่น้องประชาชน
แต่คุณเท้งเนี่ยบอกว่าพร้อมสนับสนุนถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายกแต่ว่าไม่ร่วมรัฐบาลแต่มีเงื่อนไขว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็เป็นทางออกหนึ่งที่คุยกันได้ครับ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่ากระแสในส่วนของพรรคประชาชนเองเขาก็อยากให้ยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ย
เอางี้ก่อนคือการยุบสภาเนี่ยมันจะเกิดในกรณีส่วนใหญ่ก็มาจากการที่สภาเนี่ยมีปัญหา ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ แต่วันนี้ปัญหาไม่ได้มาจากสภา ไม่ได้มาจากสส สสไม่ใช่คนทำผิด คนที่ทำผิดคือนายกรัฐมนตรีนะเพราะนั้น ก็ต้องว่าที่นายกรัฐมนตรีเป็นหลักในการเปลี่ยนนายกนะครับถ้าสภามีปัญหาก็ไปแก้ที่สภาด้วยการยุบสภาซึ่งผมคิดว่าวันนี้สภาไม่ได้มีปัญหา นะครับไม่ไม่ได้พูดตะแบงว่าอยากไม่อยากเลือกตั้งนะคือเลือกตั้งก็ทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วนะครับพรรคพลังประชารัฐก็พร้อมแต่ว่าวันนี้ปัญหาไม่ได้เกิดที่สภา ไม่ได้เกิดจากสสนะเพราะฉะนั้น ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยสสที่ยังสามารถทำงานได้คุยกันได้เนี่ยก็มาหาทางออกให้ประเทศได้นี่คือแนวทางตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรม